บทที่กล่าวว่ามโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยานั้นเป็นบทใน พระธรรมบท ในพระธรรมบทนี้ก็ เป็นพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม โปรดนะพระสาวก ในโอกาสต่างๆ คาถาพระธรรมบทมีความสำคัญ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของ สายเถรวาทเป็นอย่างมาก เหตุประการหนึ่งเพราะว่ามีเนื้อหาที่ ลึกซึ้ง กินใจ แล้วก็มีประโยชน์ในการนำมา อธิบาย จึงปรากฏเป็น เรื่องราวเป็นธรรมปทัตคาถา คือการอธิบายความ เป็นอรรถกถาของพระอรรถกถาจารย์ มโนปุพพังคมาธัมมาหมายถึงว่า สรรพสิ่งทั้งหลายนะมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธาน มโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา มนาสาเจปสันเนนะภาสติวากโรนติวาตโตนังสุขมะนเวติฉายวะอนปายินี สรรพสิ่งทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าพูดหรือทำสิ่งใดด้วยใจบริสุทธิ์ ความสุขย่อมติดตามเขา เหมือนเงาติดตามตน ดังนั้นพุทธศาสนิกชนเรานี่พึงพินิจพิจารณาว่า สรุปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันรวมมาอยู่ที่ใจ บุญกุศลต่างๆเนี่ย เราทำเนี่ย เราทำบุญ ก็น้อมมาสู่ใจ เราถือศีลเราถือศีล การถือศีล ที่เราถือตั้งมั่นดีแล้ว ก็น้อม มาสู่ใจ การภาวนาสงบให้จิตใจเกิดความสงบ ก็น้อมมาสู่ใจ ดังนั้น การที่เป็นผู้ที่สำรวมสังวรระวังเนี่ย มันจะทำให้ ตะล่อมจิตเข้ามานี่ไม่ส่งออกไปไกล แล้วก็อยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจออกไปเช่นเราเป็นผู้ที่ ไม่ได้สำรวมไม่ได้สังวรไม่ได้ระวัง ในการคิดในการพูดการทำเราก็มักจะส่งใจ ออกไปอยู่กับนะสิ่งภายนอกออกไปอยู่กับ วัตถุภายนอกออกไปอยู่กับเรื่องภายนอกหรือว่า ออกไปอยู่กับนะบุคคลภายนอก เพราะว่าอะไรเพราะว่าการงานของคนเราเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วก็ต้องใช้ วัตถุสิ่งของภายนอกเป็นหลัก เราตัดไม้แล้วก็ต้องใช้ไม้ที่มันเป็นวัตถุสิ่งของภายนอก ใช้เลื่อยที่เป็นวัตถุสิ่งของภายนอกนะ ใช้ค้อนใช้ตะปูที่เป็นวัตถุสิ่งของภายนอก เราค้าขายเราขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่เป็นของภายนอกทั้งนั้น เราทำงานอะไรต่างๆ ก็ต้องใช้ของภายนอกทั้งนั้น จนเราลืมไป ลืมมองเข้ามานะสู่จิตสู่ใจสู่ของภายในไป ทรัพย์ที่เราหาเนี่ยเรามุ่งหาทรัพย์ภายนอก เข้าของเงินทองนี่เขาเรียกว่าเป็นทรัพย์ภายนอก จนเราลืมว่าในวันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านไปผ่านไป เราได้แสวงหาทรัพย์ภายในบ้างไหม ทรัพย์ภายในคืออะไรมีศรัทธาในพระรัตนตรัยเป็นเบื้องต้น ทรัพย์ภายในคือศรัทธาทรัพย์ภายในคือ ความเพียรทรัพย์ภายในคือ สติสมาธิศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นทรัพย์ภายใน เราลืมมองหา ในทรัพย์ภายใน หาแต่ทรัพย์ภายนอก หรือว่าเราตกแต่ง บ้านช่องห้องหอให้สวยงามประดับประดาให้สวยงาม หรือแม้แต่ประดับประดา เสื้อผ้า ร่างกายของเราให้สวยงาม แต่เราก็ลืมที่จะ ทำจิตใจของเรานะให้สวยงาม หาทรัพย์ภายนอกได้เยอะ แต่ลืมหาทรัพย์ภายใน ตกแต่ง บ้านช่องห้องหอภายนอกตกแต่งรูปร่างหน้าตาเราภายนอกเยอะ ลืมตกแต่งจิตใจให้งดงาม ทำงาน ภายนอกเยอะ ลืมทำงานภายใน งานทุกๆอย่างสามารถอุปมาได้เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะสมมุติว่าเราเป็นอะไรสมมุติเราเป็นตำรวจนะ จับผู้ร้ายภายนอกเยอะนะ ลืมจับผู้ร้ายภายใน ลืมจับกิเลสของตัวเองมัวแต่จะไปจับความผิดของคนอื่น เป็นทหารนะ ป้องกัน ชายแดน ฆ่าศัตรูอะไรต่างๆลืมป้องกันใจตัวเอง ลืมป้องกันใจตัวเองลืมฆ่า กิเลสของตัวเอง ค้าขายหาเงินหาทอง ขายก๋วยเตี๋ยวขายผ้าขาย ข้าวของอะไรต่างๆขายเพชรนิลจินดาอะไรต่างๆได้เงินทองภายนอก ลืมหาทรัพย์ภายในลืมค้าขายภายใน แต่หลวงพ่อพุทธทาสท่านนามสกุล พาณิชย์นะ ตอนเป็นโยมท่านนามสกุลพาณิชย์ท่านก็มีคติว่า ท่านเป็นผู้ค้าขาย ค้าขายนี่คือค้าขายทางจิตวิญญาณ คือทำอะไรต้องให้มันเกิด ผลกำไรทางจิตวิญญาณให้ดีขึ้น ให้ฉลาดขึ้นทางจิตวิญญาณให้ฉลาดขึ้นให้ได้กำไร ในวันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านไปทำอะไรให้ได้กำไรอย่าทำอะไรให้ขาดทุน ศึกษาพระพุทธศาสนาก็ต้องศึกษาให้มันได้กำไรศึกษาอย่าขาดทุน นี่ เป็นผู้ค้าขายก็อย่ามัวแต่ไปค้าขายภายนอก วัตถุสิ่งของให้ค้าขายทางจิตวิญญาณภายในให้ได้กำไรทางจิตวิญญาณ หรือถ้าพูดอีกมุมหนึ่งก็ได้ให้ได้กำไรทางเป็นอรรถเป็นธรรม เป็นคนดีขึ้นว่าอย่างนั้น เป็นครูสมมุติเราเป็นครู สอนคนภายนอก นะสอนแต่คนภายนอกอย่าลืมสอนใจตัวเอง อย่าลืมสอนคนภายในสอนใจตัวเอง มองคนภายนอกเรามองรู้นี่ เด็กคนนี้ขยันเด็กคนนี้ไม่ขยันเด็กคนนี้ขี้เกียจ เด็กคนนี้ฉลาดเด็กคนนี้ ฉลาดมากฉลาดน้อย ต่างๆเหล่านี้มีทักษะมากทักษะน้อย เลยอย่าลืมสอนใจตัวเอง วันนี้เราฉลาด หรือเราไม่ฉลาด เราฉลาดทางจิตใจไหมรู้เท่าทันอารมณ์ไหม ตอนนี้เราโลภเราโกรธเราหลงอยู่ เราหลงความโลภความโกรธความหลงอยู่หรือเปล่า เราเป็นคนขยันไหมขยันขัดเกลากิเลสของตัวเองไหมหรือปล่อยปละละเลย ปล่อยปละละเลยกิเลสของตัวเองเป็นผู้ขี้เกียจ ขัดเกลากิเลสของตัวเอง เรามีทักษะไหม มีทักษะไหมหรือไม่มีทักษะเหมือนเด็กมีทักษะไม่มีทักษะอย่างนี้ เรามีทักษะในการแก้ไขใจตัวเราหรือเปล่า เวลาเราโลภขึ้นมาเราโกรธขึ้นมาเราหลงขึ้นมาเราควบคุมมันทันไหมเรามีทักษะไหม การงานภายนอก ยังมีวัน หยุด วันหยุดหมายความว่าทำ5วันหยุด2วันอย่างนี้ งานบางอย่างทำ6วันหยุด1วันอย่างนี้ หรือวันหยุดที่เรียกว่าเกษียณ แต่งานภายในไม่มีวันหยุด ไม่มีเกษียณ อย่างพระปฏิบัติเนี่ย งานเนี่ย ต้องทำตลอด24ชั่วโมง ตั้งแต่ลืมตาตื่นจนหลับไปเลย24ชั่วโมงทำตลอดเลย การกำหนดสติยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดให้รู้ ให้รู้จักสำรวมสังวรระวัง ให้มีสติอยู่ในกาย ในร่างกายในวงแห่งกายแห่งนี้กายนครแห่งนี้ มีสติอยู่ในกายอย่างนี้ นั่งเฉยๆก็ต้องกำหนดอยู่ที่ลมหายใจ พูดอยู่ก็กำหนดอยู่ ได้ยินอยู่ก็กำหนดอยู่ ประคองสติให้ต่อเนื่อง แต่ท่านอุปมาว่าการกำหนดสติให้ละเอียด การสำรวมอย่างนั้น อุปมาเหมือนกับบุคคล ประคองถาดที่ชุ่มด้วยน้ำมัน ถ้าประคองดี ถือถาดนี้ดี ค่อยๆเดินไป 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 น้ำมันไม่หก แต่วันใดวันหนึ่ง มัวเผลอ เผลอพูด เผลอเล่น เผลออะไร น้ำมันหกปุ๊บ เพชฌฆาตเขาถือดาบตามมา ฟันชุบที่คอเลย ฉันใดก็ฉันนั้น การกำหนดสติเนี่ย อย่าปล่อยให้ เผลอสติไป หรือเหมือนกับ นักกายกรรมไต่ลวด นักกายกรรมคนหนึ่ง ไต่ลวด ก็ต้องประคองตัวให้อยู่บนลวดให้อย่างดี เราเหมือนกัน การที่สำรวมสติลงมาเนี่ย หรือแม้แต่เราอยู่ที่วัดที่สงบเนี่ย ความสงบของวัด ประการหนึ่ง ความตั้งใจปฏิบัติภาวนาของหมู่คณะ ก็ประการหนึ่ง แต่การสำรวมสติของเราเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเนี่ย ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเนี่ยที่อุปมาประดุจ คนถือถาดน้ำมันเนี่ย มันจะทำให้สติเราเนี่ยอยู่ในวงแห่งกาย ไม่ใช่ส่งจิตส่งใจไปนู่นคิดไปถึงนู่น ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ถึง ร้านขายพลอย ร้านขายเหล็ก ร้านขายไม้ งานที่ต้องทำนะ จะเป็นนายธนาคาร จะเป็นหมอ จะเป็นคุณครู จะเป็นอะไร นี่สติไม่ได้อยู่ในวงแห่งกาย สติปรุงแต่งไป จริงๆมันก็ไม่ได้วิ่งไปไหน จริงๆมันก็ไม่ได้วิ่งไปอยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านพลอย หรือว่า สถานีตำรวจ หรือว่าอะไรล่ะ อยู่ตัวเรานี่แหละ แต่เราคิดสร้างมโนภาพขึ้นมา เป็นสังขารปรุงแต่งขึ้นมา สติไม่ได้อยู่กับตัว ก็ต้องมีคำบริกรรมกำกับ เช่นพุทโธกำกับ พุทโธ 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 นี่มีลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์วัดนะ เป็นคนจีน คนจีนที่ นับถือ พระพุทธเจ้าเรียกว่าพระอมิตภพุทธเจ้า ทั้งบ้านเนี่ยเขาจะเปิดวิทยุเล็กๆที่เป็นบท บริกรรม นามของพระพุทธเจ้า พระอมิตภะนะ อามีตอฟอ อามีตอฟออยู่ เนี่ยทั่วบ้านเลยนะ หรือแม้แต่เขาทำบุญทำกุศลอะไรเสร็จแล้วเขาก็จะระลึกถึง ก็สวดอามีตอฟอ อามีตอฟอ หรือว่า นั่งไปก็สวดไป อามีตอฟอไป นี่ก็เป็นอุบายเดียวกัน อุบายเดียวกันก็คือการที่เราบริกรรมพุทโธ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  นี่ก็คือให้จิตมันอยู่กับเนื้อกับตัวก่อน ไม่ใช่ปล่อยจิตปล่อยใจหลงเรื่อยไปอย่างนั้น ชอบคนนั้นชังคนนี้ไม่ชอบอันนั้น ไม่ชอบอันนี้ ก็ให้อยู่กับ สติเนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัวก่อน พอสติอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว แม้เราไม่ใช้คำบริกรรมอะไรนะเรายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดสติอยู่กับตัวแล้ว อันนี้ก็เป็นอันว่า สติ จิตมันก็ไม่ส่งไปไหนนะพอเรามานั่งสมาธิเนี่ยเราทำได้ตลอดทั้งวันพอเรานั่งสมาธิ ก็สำรวมจิตได้ง่ายกำหนดสติเนี่ยเป็นสมาธิได้ง่าย สติอยู่ในวงแห่งกายเนี่ยสติปัฏฐานสี่เนี่ย กายเวทนาจิตธรรมเนี่ย สติอยู่ในวงแห่งกายเนี่ย จะอยู่กับลมหายใจก็อยู่ได้ จะอยู่กับเสียงที่กระทบหูนี่ก็อยู่ได้ จะอยู่กับ อากาศที่มันมาลมที่มันมาพัดนี่มันก็อยู่ในวงแห่งกายนะ แต่ว่าถ้าเราจับอันใดก็จับอันหนึ่งเนี่ยจับอยู่กับพุทโธ อยู่กับลมหายใจก็ จะจับอยู่กับลมหายใจก็อยู่อันหนึ่งนะ พอสติอยู่ กับลมก็เห็นนะ ที่ท่านบอกว่าเห็นกายในกายก็คืออย่างนี้นะ ลมเนี่ยมันก็คือกาย กายเนี่ยมันประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ ลมเนี่ยคือหนึ่ง ไอ้ดินน้ำลมไฟเนี่ยก็คือสี่อย่าง หนึ่งในสี่อย่างนะเห็นกายในกาย หรือว่าผมขนเล็บฟันหนังมีสติดูอยู่ ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งมันก็เป็นหนึ่งใน32อย่างที่เรียกว่าอาการ32หรือว่ามันเจ็บมันปวดเจ็บแข้งเจ็บขาเนี่ยมันปวดมันเป็นเวทนา นี่เป็นเวทนาทางกาย เวทนามันก็มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ ลมพัดมาเย็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นสุข เจ็บแข้งเจ็บขานี่ เป็นเหน็บเป็นชานี่ก็เป็นทุกข์ สมมุติว่าการมีสติกำหนดดูอยู่ ในความเจ็บแข้งเจ็บขานี่ก็เป็นหนึ่งในสาม เพราะเวทนาก็มีสุขมีทุกข์มีกลางๆหนึ่งในสาม ก็เรียกเวทนาในเวทนา หรือว่าสิ่งที่มันปรุงแต่งอยู่ในจิตใจ เป็นความคิดปรุงแต่งอยู่ ในจิตใจความคิดเป็นกุศลความคิดเป็นอกุศล แต่ความคิดเป็นกลางๆจิตบางที คิดไปเป็นสิ่งที่เป็น กุศลก็มีเรียกว่าจิตเห็นจิตในจิตเพราะเป็นหนึ่งเหมือนกัน ในจิตทั้งปวง ที่มันปรุงแต่งอยู่ในจิต หรือว่าเป็นธรรมะเนี่ยที่เป็นธรรมะเป็นหมวดเป็นหมู่ที่มัน เราเข้าใจอย่าง เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมวดเป็นหมู่เนี่ย เข้าใจว่าอันนี้มันเป็น นิวรณ์ ความง่วงความ ง่วงเหงาหาวนอนความฟุ้งซ่านความพยาบาท ความลังเลสงสัยว่านี้เป็นกามกิเลสต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้าใจพิจารณาเข้าใจ อย่างโดยภาพรวมอย่างนั้นก็เป็นธรรมกายเวทนาจิตธรรมนะสติ ละเอียดเข้าละเอียดเข้าก็เห็น ก็เข้าใจธรรมะว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แต่ว่ามันจะเข้าใจตรงนี้ได้ก็ต้อง ทำจิตให้สงบก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จึงเป็นลำดับไป แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เพียร ที่จะประพฤติปฏิบัติ เราก็อยู่เท่าเดิม ใจเราก็มักจะอยู่กับสิ่งภายนอกเหมือนเดิม คราวนี้ ใจมันไม่ได้ไปอยู่สิ่งภายนอก แล้วมันจะดีนะ มันฝึกให้ไปส่งไปอยู่ข้างนอกเนี่ยส่งใจไปอยู่ข้างนอกนะ เรื่อง หนังเรื่องละครเรื่องการเมืองอะไรต่างๆนะ มันก็ฝึกใจอย่างนั้นนะ เหมือนกับไปฝึกสุนัขให้ไปคาบของจากนอกบ้านเข้ามานะ โอ้คาบมาเก็บสะสมไว้ในบ้านไอ้สุนัขตัวนี้นี่เราฝึกไว้นะ ไปฝึกคาบมานะตอนแรกๆมันก็คาบดอกไม้เข้ามา ตอน ต่อไปมันอาจจะคาบแบงค์ร้อยเข้ามา เห็นมีข่าวนก คาบแบงค์มาให้อย่างเงี้ย เราบอกดีนี่ ไอ้นกตัวนี้เนี่ยคาบ แบงค์50แบงค์ร้อยมาเนี่ยดีฝึกมันไปเนี่ยฝึกไปคาบของเยอะๆเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน เดี๋ยวต่อไปมันคาบฟางคาบเชือกคาบขยะเข้ามาเนี่ยหรือว่าสุนัขเนี่ยไปคาบ ขยะคาบกล่องกระดาษเข้ามาคาบถุงพลาสติกถุงดำคาบของใช้แล้วเป็นกลิ่นเหม็นเข้ามาเนี่ย พอฝึกมันไปเอาของจากข้างนอกเข้ามาเนี่ย เหมือนกันนะ แทนที่จะส่งจิตไปข้างนอกอย่างนั้นนะ มันไม่ดี เราฝึก เราถ้าสร้างความเคยชินมัน ในการเอาใจไปไว้กับสิ่งข้างนอกเดี๋ยวมันก็เอาใจไปไว้กับคนข้างนอก คนข้างนอกชมเราเราดีใจ ชมเรา ว่า เราสวยเราหล่อเราเก่ง เราดีอย่างนั้นเราดีอย่างนี้อะไรนะ ก็เหมือนกับฝึก ใจเราให้ไปรับของจากสิ่งข้างนอก พอวันหนึ่งเขาพูดมาไม่ดี เป็นนินทาบ้างเป็นอนิถารมณ์เป็นสิ่งที่ไม่พอใจ ใจก็ไปเผลอรับเขามา นั้นจะต้องมีสติปัญญา พิจารณาปรับยังไงให้ใจเป็นกลางๆก็คือ อ้าวถ้าเขาชมก็เข้าใจว่าอันนั้น ก็ดีแล้ว แต่จริงๆแล้วก็เป็น คำพูดของเขาเป็นปากของเขา เอาเป็นประมาณไม่ได้เราดีเราชั่วเราต้องพิจารณารู้ที่ตัวเรา เราทำดีทำชั่วเราพิจารณารู้ที่ตัวเรา ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเขาทำเราทำชั่วเขาก็ยังชมอยู่ก็มี คนสมัยนี้ทำชั่วอยู่ผลประโยชน์ลงตัวกัน ก็มีก็ยังชมกันอยู่ ถึงปีใหม่ก็ยังอ๋อ รู้อยู่ว่าคนนี้เนี่ย ค้าของผิดกฎหมาย ทำของผิดกฎหมายทำของสีเทาอะไรต่างๆอ้าวไม่ดีแต่คนยังชมอยู่ก็มี ปีใหม่ก็ยังหิ้วกระเช้าหิ้วดอกไม้ไปให้กัน เอาผลประโยชน์ มันเอาเป็นมาตรฐานไม่ได้หรอกนะคนภายนอก ตัวเราต้องรู้ว่าตัวเราดีหรือชั่ว อันนี้สำคัญที่สุด นี่สำคัญที่สุด เราไม่ต้องไป เอาคนอื่นนะเป็นประมาณ ตัวเราต้องรู้ตัวเราที่สุดว่าดีหรือชั่ว แต่ถ้าเราเอาความสุขความทุกข์จากคำสรรเสริญคำนินทาของคนอื่น เราต้องทุกข์กับคนทั้งโลกนะ แต่ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้านะท่านไม่ได้เอาใจท่านไปฝากกับสรรเสริญนินทาในโลกเลยนะ ท่านเอาใจไว้กับตัวท่านเอง อยู่กับกายเวทนาจิตธรรมของตัวเอง น้อมเข้ามาสู่ใจของตัวเราเอง บางทีเรามองใจเรา ใจเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันตลอดเวลาเนี่ย เห็นความเป็นอนิจจังเนี่ยความเปลี่ยนแปลงไปละความยึดมั่นถือมั่น แต่สำคัญว่าไอตอนที่มันยังละไม่ได้เนี่ย ยังไม่ได้เป็นพระอริยะหรือว่ายังกำลังสมาธิกำลังสติไม่พอเนี่ย เมื่อเห็นใจเราแล้วเห็นว่าจิตใจเราวันนี้จิตตกไปอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง ต้องมีอุบาย ไหว้พระสวดมนต์ เจริญสตินั่งสมาธิ ดึงมันกลับมา แต่ถ้าคนไม่เคยฝึกเนี่ยมานั่งก็มานั่งปรุงอยู่ นั่งปรุงอยู่ในเรื่องที่เขาทำไม่ถูกใจเราอยู่อย่างนั้น ที่เขามานั่งสมาธิมาเดินจงกรมคือเรียกสติเนี่ยกลับมาอยู่กับตัว ไม่ใช่มานั่งแล้วก็ยังนึกปรุงแต่งไปสิ่งชอบสิ่งชังอย่างนั้นนะ คราวนี้ยิ่งหนักเลย ไปนั่งคิดนั่งปรุงนั่งแต่งนะจิตตกไปตกหลุมไปในอารมณ์ อย่างนี้ก็หนักเลย ฝึกสติให้อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ใช่ว่าไปฝึกไม่ใช่ว่ามานั่งแล้วว่าตามปรุงตามแต่งอย่างนั้นจิตมันก็ปรับไม่ได้ปรับมาอยู่ที่อุเบกขาไม่ได้ อุเบกขาโดยการที่เราฝึก สติดึงกลับมาเนี่ยอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นอุเบกขานะด้วยสมาธิ ปรับจิตสู่ความเป็นกลางนะ ปรับจิตสู่ความเป็นกลาง มันก็เดี๋ยวนี้ก็มีนะน้ำเค็มไปน้ำเปรี้ยวไปน้ำอะไรไปน้ำเป็นกรดเกินไปน้ำเป็นด่างเกินไปเขายังมีสารอะไรมาใส่ให้มันปรับไหมปรับสภาพน้ำให้อยู่ความให้มาเป็นกลาง ใจของเราเหมือนกันนะ เรียกสติกลับมา กลับมาอยู่สติกับปัจจุบันเนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย นี่ก็ปรับสู่ความเป็นกลางปรับกลายเป็นอุเบกขา แต่อุเบกขาอย่างเงี้ยเป็นอุเบกขาโดยใช้สมาธิ คือใช้สติใช้สมาธิ อุเบกขาด้วยปัญญาก็คือต้องพิจารณาแล้ว เราพิจารณาแล้วพิจารณาด้วยปัญญาเห็นว่า ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเลยนะ เขาก็เป็นเขาเราก็เป็นเราสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันผ่านมาแล้วผ่านไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราจะมาถือใจไม่ได้นะ ท่านจึงบอกว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธานมีใจเป็นหัวหน้า ดังนั้นการงานอะไร ก็แล้วแต่นะ ต้องน้อมเข้ามาสู่ใจมาพิจารณาที่ใจ ทำการงานภายนอกก็อย่าลืมทำการงานภายใน นะค้าขายภายนอกได้กำไร อย่าให้ค้าขายภายในขาดทุน นะ สอนคนภายนอกแล้วให้เขาดีแล้วอย่าลืมสอนใจเราสอนคนภายใน ให้ดีงาม ให้เฉลียวฉลาด นะ ทั้งหลายทั้งปวงก็น้อมมาสู่ใจ เอาวันนี้โยมมาทำบุญอนุโมทนามีความสุขความเจริญแล้วก็วันนี้ก็มีวันเกิด ของโยมน่าจะสองคนเมื่อเช้าใส่บาตรคนหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ถวายคนหนึ่งก็ เกิดโดยร่างกายภายนอกแล้วอย่าลืมเกิด ความดีงามภายในให้เพิ่มพูนขึ้นไปด้วยนะเอาเจริญพร